โรงเรียนบ้านกระบี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับทอง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ตั้งอยู่บ้านกระบี่ หมู่ 5 ตำบลหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2476 เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาล 2 วัดบ้านจาวะ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลหนองหญ้าลาด เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2561 มีเขตบริการจำนวน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านกระบี่หมู่ 5 บ้านกระบี่เหนือหมู่ 8 บ้านป่าไม้พัฒนาหมู่ 7 บ้านกอกหมู่ 11 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 131 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นายสนิท จำปาทิพย์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 15 คน แบ่งการบริหารงานเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานแผนและงบประมาณ งานบริหารงานทั่วไป และงานบริหารงานบุคคล ภายใต้คำขวัญของโรงเรียนคือ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิถีพอเพียง และอัตลักษณ์โรงเรียน สะอาด มีระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา ก้าวหน้าแบบพอเพียง ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มีดังต่อไปนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านกระบี่ มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานตามโครงการของห้องเรียนสีขาว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการประเมินห้องเรียนสีขาว ภาคเรียนละ 3 ครั้ง และมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนที่มีผลงานดีเด่นในแต่ละภาคเรียน โรงเรียนบ้านกระบี่ได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการสร้างบรรยากาศให้โรงเรียนและนักเรียนเกิดความตระหนัก มีการติดป้ายห้ามสูบบุหรี่ตามอาคารเรียน จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีภายในต้านยาเสพติด และกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านกระบี่ มีการดำเนินการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อพบปะกับผู้ปกครอง เพื่อรับทราบปัญหาในด้านต่างๆ ของนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเพื่อตรวจหาสารเสพติด หากพบ จะดำเนินการส่งต่อให้กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขต่อไป และมีการกำกับติดตามผลการรักษาของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนมีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาตัส ทุกภาคเรียน และระบบการรายงานยาเสพติดของจังหวัดศรีสะเกษในระบบนิสปา เดือนละ 1 ครั้ง ทุกภาคเรียน 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านกระบี่ จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้เข้ามาขอคำแนะนำและปรึกษาปัญหาด้านต่างๆ โรงเรียนมีนโยบายช่วยเหลือนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเสี่ยง โดยใช้กระบวนการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานขอคำแนะนำและความช่วยเหลือจากหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง กรณีมีการส่งต่อ ซึ่งจากการดำเนินการในปีการศึกษา 2567 ไม่พบว่ามีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงดังกล่าว 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านกระบี่ มีการจัดตั้งตู้เสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท และมีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ต่อต้านยาเสพติดโรงเรียนบ้านกระบี่ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด และร่วมกันสอดส่องเฝ้าระวังเกี่ยวกับยาเสพติดในสถานศึกษา 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านกระบี่ มีการจัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีการศึกษา 2567 คำสั่งแต่งตั้งการปฏิบัติราชการหน้าที่ครู ในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 และดำเนินงานตามแนวทางการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว มีการบูรณาการบริหารจัดการกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หัวหน้าฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ให้คำแนะนำด้านวิชาการ การเรียน โครงงาน หรือว่างานกลุ่มต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนในห้องเรียนค่ะ
หัวหน้าฝ่ายการงานทำหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดภายในห้องเรียน และอุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องเรียน หากอุปกรณ์ชำรุดหรือผุพัง ก็จะแจ้งคุณครูประจำชั้นค่ะ
ฝ่ายกิจกรรมทำหน้าที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาเพื่อนๆในห้องเรียน ให้มีความรู้สมวัยและยังส่งเสริมเพื่อนๆ ให้มีความรักกันความสามัคคีไม่แบ่งฝ่ายหรือเกิดความลำเอียง
หัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียนมีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ หรือที่บริเวณอาคาร แหล่งที่ไปมั่วสุมสูบบุหรี่ ดูแลเพื่อน หากมีพฤติกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือพฤติกรรมเสี่ยง
หัวหน้าห้องทำหน้าที่ประสานงานกับอีกทั้ง 4 ฝ่าย และเชื่อมความสัมพันธ์ของทุกฝ่ายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแบ่งเบาภาระครูประจำชั้นได้อีกระดับหนึ่ง
นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านกระบี่ได้ดำเนินการเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีความตระหนักและรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยการใช้นวัตกรรมกระบี่โมเดล เพื่อนคิดพิชิตยาเสพติด สู่สถานศึกษาสีขาว นักเรียนปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ซึ่งมีการดำเนินการดังต่อไปนี้ K Knowledge องค์ความรู้ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทษของยาเสพติดที่ส่งผลต่อร่างกาย หรือส่งผลต่อการดำเนินชีวิต ทำให้นักเรียนปลอดจากสารเสพติดและอบายมุขต่างๆ และยังสามารถนำความรู้ที่มีไปเผยแพร่ บอกต่อไปยังกลุ่มผู้ปกครอง และเพื่อนนอกโรงเรียนได้เป็นอย่างดี R Responsible ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ นักเรียนรู้จักบทบาทหน้าที่ของตน ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในการดูแลตนเอง แก้ไขปัญหาของตนเอง ยอมรับผลจากการกระทำของตน รวมถึงรู้หน้าที่ต่อครอบครัว ช่วยเหลืองานของครอบครัวได้เป็นอย่างดี และรับรู้ถึงบทบาทของตนเองที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ การช่วยเหลือผู้อื่น A Activity มีกิจกรรมต้านภัยยาเสพติด กล่าวคือ โรงเรียนบ้านกระบี่มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง และหลากหลายกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬาภายในสถานศึกษา กีฬากลุ่มเมืองจันทร์ การอบรมโครงการต้านภัยยาเสพติด การแข่งขันวิ่ง 31 ขา เป็นต้น B Best Student เป็นนักเรียนที่ดี นักเรียนปฏิบัติตนให้อยู่ในข้อกำหนด หรือกฎต่างๆของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี สามารถช่วยเหลือกันและกัน และยังช่วยเหลือคณะครูในการทำงานต่างๆ ได้โดยไม่ต้องร้องขอ นักเรียนรู้หน้าที่ของตน รู้ถูก รู้ผิด รู้ปรับปรุงแก้ไข มีวินัยในตนเอง และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ I Incentivization สร้างแรงจูงใจ นักเรียนได้รับพลังผลักดันจากคณะครู ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ให้รู้ถึงโทษและภัยของยาเสพติด อบายมุขต่างๆ ได้เป็นแบบอย่างที่ดี และตัวนักเรียนเองยังสามารถเป็นพลังผลักดันให้ผู้อื่นรู้ เข้าใจในโทษภัยของยาเสพติด สามารถสร้างแรงจูงใจให้ผู้อื่นเห็นคล้อย และเชื่อมั่นในตัวของนักเรียนได้ เมื่อได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านกระบี่ โดยใช้นวัตกรรมกระบี่โมเดล เพื่อนคิดพิชิตยาเสพติด นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ส่งเสริมตามศักยภาพของแต่ละคน นักเรียนกลุ่มมีปัญหาได้รับการช่วยเหลือแก้ไข สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ จนก่อเกิดความสำเร็จดังนี้ ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ 1. โรงเรียนบ้านกระบี่ มีนวัตกรรมการพัฒนาศักยภาพเยาวชน คือ นวัตกรรมกระบี่โมเดล เพื่อนคิดพิชิตยาเสพติด ที่มีประสิทธิภาพเพื่อพัฒนาศักยภาพเยาวชน เป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานอื่นๆ 2. นักเรียนของโรงเรียนบ้านกระบี่ มีความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต อยู่ในระดับดีขึ้น คิดเป็นร้อยละ 80 ตามเกณฑ์การประเมินที่สถานศึกษากำหนด และสามารถเป็นแกนนำสร้างเครือข่ายแก่โรงเรียนอื่นๆได้ ซึ่งเป็นผลจากการผ่านกระบวนการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ของนวัตกรรม กระบี่โมเดล เพื่อนคิด พิชิตยาเสพติด ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านกระบี่ ผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2566 นักเรียนโรงเรียนบ้านกระบี่ ผ่านการอบรมโครงการรณรงค์และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 จากเทศบาลตำบลหนองหญ้าลาด คณะครูและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านกระบี่ ผ่านการประเมินโครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ครูตำรวจแด มีคณะครูผู้บริหาร คณะครูจากโรงเรียนบ้านม่วง รามคำแหงอนุสรณ์ 11 และโรงเรียนบ้านโคกวิทยา เข้ามาศึกษาดูงานแนวทางในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ที่มีการดำเนินงานที่เป็นเชิงประจักษ์ในปีการศึกษา 2566
ขอขอบคุณที่ไม่สูบและไม่เสพในโรงเรียนของหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ